ครับผม กราบสวัสดีครับพี่น้องเบิดสู่ผู้สู่คนอีกคือเก่านะครับผม ครับ มื้อนี้ก็มาพบมาพ้อกับผมอีกคือเก่านะพี่น้อง กับช่องเสียงแอ็ดเมืองอุบลนะครับเนาะ นี่อาหารการกินแบบง่ายๆ อีกคือเก่าพี่น้อง บ่มีหยังมากมายเนาะ ทอดไข่กับตำแตงครับผม กับผักกระถินนะครับผม ผักกระถินเก็บมานำข้างทางนี่นะครับผม เยอะแยะครับผม ฝนตกแล้วยอดกำลังงามครับพี่น้อง มาๆ บัดนี้บ่ต้องเว้าหลายครับผม เว้าหลายสิบ่ได้กิน แซ่บๆ นำกันครับ มาครับลุย โอ้ย ตำบักแตงพี่น้อง มาครับ ทอดไข่พี่น้อง ใส่มือยุบเบิ่งกันนะ มันกินได้ปะ บ่เหี่ยบ่ มาครับพี่น้อง โอ้ เผ็ดพี่น้องเอ้ย ดีเหลือเกินไหม ยำเปลือกมะนาว กินง่ายๆ พี่น้อง นะ ทั้งช้อนทั้งมือ เอาเข้าไป มือมันก็ยุบบ่ได้พี่น้อง ตำบักแตง ดีๆ พี่น้อง กินง่ายๆ พี่น้อง สไตล์นี่แหละผม บ่มีหรอกครับ ลาบก้อยซอยจุ๊ หมึกกุ้งก็บ่ได้พ้อนำเขาหรอกครับ ว่าง่ายๆ ว่าบ่มีเงินลงทุนพี่น้องเอ้ย บ่มีตังค์ลงทุนดอก เอาแบบง่ายๆ บ้านเฮา บ้านเฮานี่แหละครับผม ง่ายๆ สบายๆ กฐินกะยอดกำลังงามพี่น้อง ฝนตกใส่ เผ็ดขาดพี่น้อง แซ่บ ตำบักแตงบ่หลายดอกพี่น้อง ตำพออิ่มน่ะ ง่ายๆ บ่ต้องหยังมากมาย เผ็ดพี่น้องเอ้ย เผ็ดแต่กะแซ่บ คักคักคัก ปูดองพี่น้อง ปูนาดอง แซ่บอยู่ เผ็ดแบบพี่น้องเอ้ย แนวกินผมก็จั่งซี้แหละพี่น้อง ง่ายๆ บ้านๆ พื้นๆ นะครับผม บ่มีแนวดีๆ ให้เบิ่งหรอกครับ มาครับ แซ่บครับ มาว่า แต่บ่เจาะพอแซ่บพออิ่มพี่น้อง ต้องจบพริกไป เอา สดให้เบิดพี่น้องเลย กินง่ายอยู่ง่าย ประหยัด เห็นอาหารบ้านๆ พื้นๆ ค่อยเป็นค่อยไปเนาะพี่น้อง เผ็ด เริ่มกินเบิดพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณพี่น้องหลายๆ นะครับเด้อที่เข้ามารับชมให้ แนวกินบ่เป็นตาอยาก บ่เป็นตากิน บ่เป็นตาแซ่บหรอกครับผม บ่คือลาบก้อยซอยจุ๊ บ่คือกุ้งปลาหมึกของเขาเนาะครับเนาะ เฮ็ดจั่งใดเนาะ มันบ่มีเงินซื้อเนาะพี่น้องเนาะ มันบ่ทันได้เติบโตนำเขาเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากพี่ฝากน้องส่ำนี้เนาะครับเนาะ ผู้ใดมักผู้ใดชอบก็กดไลค์กดแชร์ให้ผมเนี่ยครับผมพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนครับพี่น้อง สวัสดีครับ